มาแล้วค่ะ มาแล้ว เห็ดค่ะ เห็ดนางรม เห็ดนางรม โลละ 50 โครนนะจ๊ะ ใครอยากได้มารับเลยจ้ะ สั่งตรงมาด่วนเลยนะคะ อ่อนๆ ค่ะ เห็ดปี 2021 พ่อแม่พี่น้อง คลอดแล้วจ้ะ คลอดแล้ว ถ้าอยากรับชมนะคะ คลิปเต็ม สิฟินขนาดใด ให้ดูในตะกร้า สองตะกร้านี้พี่น้อง
เลิศนะจ๊ะ
บอกได้อย่างเดียวว่าเต็มขอนจ้ะ
เลิศจ้ะ
ขอนหักค่ะ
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 ขอนบินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันหนักเห็ด
ขอนหัก
โอ้ย สุดยอดอีหลีเธอ
ไปติดตามรับชมเลยนะจ๊ะ
จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะลูกชายล่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า แม่นหยังอีกอะแม่กับลูกคู่นี่
เราเก็บบ่ได้ถืกใจข่อย
จะเอาหน้า เอาหน้า เอาหน้า <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เอ้ย
สวัสดีครับกับพ่อแม่จอยยังลูก
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ โพดโพบักโม่บักแตง พ่อแม่พี่น้องจ๋า ใจสิขาด ขับรถมานึกว่าสิบินเอา ผู้โทรกับพ่อแห้ง <laughs> เฮ็ดเส้นกันคือจังเหมือนกันมื้อเช้านี่
เอ้ย นี่เก็บก็จะมีน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย
โอ้ย ไปไปไป พ่อแม่พี่น้องเด้อ จอยสิพาไปเด็ด ไปเด็ด เพิ่นว่าไปเก็บด้านหน้าเด้อจ้าเด้อ
เป็นขอนกระตา
เบิ่งจุ่มนี่ก็ใส่ย่อยซื่อเหิงแล้วนี่ โอ้โห โพดโพบักโม่บักแตง จะแม่นเจ้าเนาะ เอ้ย คักหลาย
เก็บได้บ่คะ ให้ซอยบ่
อย่ามายากนำหน้า ไว้
น้องก็อยากเสีย
น้องก็เฟียเข้ามา เฟียเข้ามา พ่อแม่พี่น้อง
น้องก็
เฟีย เฟียขอนเข้ามาน้อยๆ แน่ๆ ตอนแรกก็ยืนอยู่ไกลๆ พุ่นแน่พ่อแม่พี่น้อง คันเฮาซาวแล้วก็เฟียเข้า เฟียเข้า บ่อยากซาวนำ แต่ละตน
เก็บได้บ่ค่ะเพิ่น
เก็บได้ เก็บได้ เพิ่นอยากมางานไถบ่แม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฟียเข้ามา เฟียเข้ามา โอเคจ้ะ พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา มาเรียกน้ำย่อยพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย ในนงในหน่อยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เรียกน้ำยงน้ำย่อยไปก่อนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
มีคนมาถือกระตา เอาถือให้สองคนเลยทั้งแม่จอยและแม่
ผู้สั่งก็ได้ลูกข่อย
ไว้สั่งดีคือหยัง
สั่งคัก แม่
แม่เป็นคนบงการดี
แม่นี่บงการพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บงการชีวิตลูก บงการชีวิตสามี
บวชแล้ว
ออกไหมล่ะลูก เสื้อเพิ่น นี่ล่ะ ก็สิบ่ค่อยอยากให้มานะ
ไว้ ได้อันนี้ คักใช่ได้เลย โว้ย งัดไปใส่ไว้จะไปใส่แกงหน่อไม้เฮาเด้อ
<laughs>
อุ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้ะ วายติ คักเนาะ สุดยอดจ้ะ เฮ้ย เจ้าเป็นหยังเจ้าคือมาลักเกิดอันช่วงนี้
ไว้นี่ตัวช่วงเพิ่นเกิด เพิ่นเกิดสองฤดูนะคะ
เอาติ
ฤดูร้อนกับฤดูหนาว
ฤดูร้อนกับฤดูหนาว
แต่ว่าเกิดฤดูร้อนเป็นมังขอน
โอเคจ้ะ ไปเฮาไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปให้แม่จอย
อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง โพดโพบักโม่บักแตง พ่อแม่พี่น้อง นี่มันนี่ลูกนะ เอากระซ้าหน่อย ท่านเปิดเลยว่า
มื้อน่ะเพิ่นทำท่าเว้าคอยกับลูกเพิ่น
บอกบ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้อง ลูกชายหลาน
บักหลาถือกล่องให้แม่จอยได้บ่ลูก
โ
ให้เราเอาจัดให้นางจักลำนะก่อนนะ เห็นแล้วยังฟังนี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อุ้ย อันนี้ก็ไต่เกิดอยู่ อุ้ย สวยปะ พ่อแม่พี่น้อง จะถ่ายรูปไปพอจักมาแล้ว
มา มา ได้ ได้ ได้
เขียดแม่
เขียด เอ้า ลูกข่อยคือฮู้จักเขียด <laughs> ลูกข่อยคือฮู้จักเขียด น้ำ น้ำ หนึ่ง สอง สาม มองกล้องหน่อยค่ะ เลิศค่ะ อุ้ย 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 จักว่าเห็ดจุ่งโพนเจนเพนอยู่ <laughs> ปาด เอา เอา เอา
โอ้ย
ตั้งกล้องเก็บเลยบ่ หรือสิเฮ็ดจังใด
ตั้งเลยแหละ มันจังคัก
เอา เฮ็ดสิเก็บแนวใดก็เฮ็ด เอา เอา เอา
มา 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 ไป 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 เจนโอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป
พาเบิ่งขอนเห็ดเด้อ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บักหลา ระวังเหยียบเพิ่นนะลูก นี่เสื้อเพิ่นทั้งนั้นเลย
พุ่นน่ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น่ะพากันน่ะ สิเป็นสิตายลูกข่อยยืนเงียบปิ๊บ
เห็นจนชินแล้วพี่จอย จนชินแล้ว
โอ้ย พุ่นน่ะ
ซอกเล็กซอกน้อยมีเบิดได้เอี่ยเอ้ย
โอ้โห แม่นสุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ
ผู้ไปถ่ายพุ่นให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่สิถ่าเก็บพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ ปาดพุ่นน่ะ โอ้โห ปาด คือคักแท้ โอ้ย โอ้โห เอ๊ะ หมดคำสิเว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นโพด ลำบ่ออกพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทึ่ง โอ้ย โอ้ สุดยอด สุดยอดพุ่นน่ะ
อย่าปากบักหลา
เออ
อย่าปาก นี่ เฮายังบ่รู้ว่าเพิ่นสิมีอีกบ่ แต่เฮาก็จะไปเบิ่ง
แม่น
พุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะ มาให้บ่น้อยๆ เนี่ย
เออ พุ่นน่ะ แม่เป็นตับเป็นตับอยู่พุ่นเดียว
มาเบิ่งหม่องนี้ เอามาหม่องนี้เพิ่นเบิ่งสิ
โอ้ย จักสิไปเบิ่งหม่องใดก่อน บ่อนเด้ บ่อนบักกุ้มว่าซั่น
บักหลาเห็นหม่องนี้แล้วบ่ลูก
บ่อนบักกุ้ม กุ้มนำแม่ว่าซั่น โอ้ย เธอเอ้ย เธอเอ้ย ปาด
โอ้ ส้มกันนะ เก็บกอใหญ่หรือกอน้อยนะ
<laughs> มันจะมาคักแท้ ปาดเธอ ปาด อีพ่ออีแม่ข่อย
ปาดพี่น้อง ตื่นเต้น
ปาด โอ้ย
ก็ต้องตื่นเต้นนะว่าติ
โอ้ย เป็นผู้ใดผู้ใดก็ต้องตื่นเต้น
เก็บเลย เก็บเลย เออ เก็บเลย เอ้ยเอ้ย คือกัน
ปาด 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 มา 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 เอากระต่ามาลูก
กระต่าแม่ละลูก ไปเอากระต่าแม่
เอา
กระต่าแม่จอย ไปเอากระต่าแม่จอย
เอาใส่นำกันก็ได้ดอก
คือกันนั่นล่ะ
เออ เก็บเลย เก็บแล้วก็ไปแบ่งกัน <laughs> บ่แม่พี่น้อง
จักแบ่งบ่แบ่งเทื่อเอื้อยจะเอาไปโหลด
เอาไปโหลด เอาไปยัดใส่ตู้เจ้าไว้ อุ้ย
เก็บ
ว้าย ปาด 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 พุ่นน่ะ โอ้ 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 โอ้
งามคือกันนั่นล่ะ
วัดคำที่เว้า ปาด
ดีนะ คันน้องบ่มาเบิ่งมื้อนี้เอื้อย โอ้ เราเหี่ยวถิ่มเบิดเลย
โอ้
สีนี่จะมันงามกว่านั่น
ปาด สีขาวเนาะ
สีขาวพุ่นน่ะ อันพุ่นก็มีสีขาว
ไปลูกไปถ่ายไป
ไป ไปยังหยังก็ไปเฮ็ดแล้วลูกเอ้ย มาย่างนะแม่ แม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูก มาเป็นอัน
หงสิเอาอัน
มือปืนโลกพระจันทร์
<laughs> มือปืนโลกพระจันทร์ อู้ย โอ้ย
เอาดึงเอาเลยก็ได้ตัวเอื้อย มันดึงง่ายเด้
บ่อยากไว้ได้เสื้อเพิ่นว่าซั่น
แม่นบ่ คือเฮาสิตัดเอา
ตัดเอามัน
ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง มันตั้งได้อยู่เอื้อยจ๋า
บ่ตั้ง บ่ตึง บ่ตั้งมันละ
เอาแล้วแต่เจ้า
<laughs> ตั้งไปโลดเจ้านะ
เอาเฮ็ดจังใดก็เฮ็ด อ่ะ
พุ่นน่ะ หมดแล้ว เอ้ย ตัด
ปิ้นๆ นำกันคือเก่า
ปุ๊บตัดปุ๊บใส่กระต่า
ค่ะ
ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง อ้าว เปลือกเธออย่าลงมา
มาเด้อ
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาแล้ว ได้เก็บเห็ดนางรมตั้งหัวปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง วาสนาบุญ วาดทำบุญมาดีพ่อแม่พี่น้องจ้า เอ้ย เห็นอีหยังก็เจอแจ็คพอต แจ็คพอต แจ็คพอตไปหมด
อีหยังก็มีแต่แจ็คพอตนั่นล่ะเจ้า
เอ้ย พ่อแม่นะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง คักแท้เด้ ว่าเจ้าสิแจ็คบ่แจ็ค ข่อยก็แจ็คไปเอง
งาม มาอีหยังก็มาโอส้มติ ก็มา มา มา เฮามา มา พ่อแม่พี่น้อง ตั้งกล้องโอส้มกันเลย
มา มา
นี่ นี่ นี่สิจัด นี่สิจัด นี่สิโอส้มคักๆ พ่อแม่พี่น้อง เอาคักๆ เลยบัดนี้
อุ้ย เสียงหัวแม่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เสียงหัวเราะสะอิกสะอ้อยพ่อแม่พี่น้อง ย้อนอันเห็ดนางรมเป็นเหตุพ่อแม่พี่น้องจ้า สะอิกสะอ้อยเด้อ ถ้าเบิ่งได้บัดนี้มา บัดนี้ มา หนึ่ง สอง สาม
พี่น้อง
หนึ่ง เป่ายิง
ฉุบ น้องชนะเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ จำใจ
เอาเอี่ย เอี่ย ได้น้องเลือกเก็บก่อน เก็บนำกัน โอเค เก็บนำกัน
โอเค โอเค
น้อง ให้น้องเอาทั้งเทิงเด้อ เอี่ย เอาทั้งใต้เด้อ
จ้า จ้า จ้า
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นอยู่เนาะ
เห็น
เห็น เห็น
ต้องเห็นพ่อแม่พี่น้องต้องเห็น
ฮัดเอี่ย
โอ้
ทำทาพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นเอาโอส้ม
แม่น
เอาแม่เอี่ย ตัดแบ่งกัน ตัดแบ่งสี่แหละ
ทำทาโอส้มไปสั่นละ
ทำทาโอส้มให้พ่อแม่พี่น้องม่วนนำ
เฮ้ย วิแต่แม่นแพ้เร็วมื้อนี้ เจ็บใจ
แม่น พ่อแม่พี่น้องบ่ม่วนนำซ้ำ
คักๆ ก็นี่เนี่ยก็เลยบ่ได้หัว จ่อยเอ้ย
เรื่องจัดฉากขอให้บอกสองพี่น้องนี่จัดเต็มผู้ใดเพิ่น ป๊าด เอื้อยจะคือฟินฮอดแท้เนาะ เอาไปอวดไกลๆ หนา
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 พวกเจ้าน่ะเคยเห็นบ่เนี่ย พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ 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 ว้าย มาเบิ่งพี่จ้ะ
พี่น้อง เราค่าแต่อวดให้นี่น้องตัด
ตัดมาแล้วน้องอะ ตัดมาแล้ว
เอื้อยค่าแต่อวดน้องตัดไปแล้วเบิ่งแน่เอื้อย
เอ้ย จะแม่นเราได้ เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คัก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 
ไปไปไป
เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย ขอโทษ ว้าย
นี่บ่ล่ะลูก ลูกก็เล่นติ๊กตอก เล่นอีหยัง แม่บอกว่าให้ไปเบิ่งเห็ด ไม่ได้เรื่องเลย ไป เข้าไปลุย
โอ้ หอม หอม หอมขนาดไป หอมขนาดไป อู้ย มาเกิดมาอีกกันมาอีก ไป ไป เดี๋ยวสิพาไปอีกพ่อแม่พี่น้อง
ไป ไป เข้าไปไล่
เว้าเลย อันเว้าเรื่องพ่อแม่พี่น้อง เว้าเรื่องแกงหน่อไม้ บ่ได้แกงลงคลิปย้อนว่ายาก บัดเทื่อนี้ โอ้ย หญ้าเอ็นยืดกับหญ้าเอ็นยืดเถาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่อันนั้น ใส่อันนั้นแทนน้ำยานาง อันอิหยังกันละน้อง บางหนึ่งเว้าอยู่บางหนึ่ง ผักโหมบ่
ผักโหม ผักโหม เอาเก็บไปได้เลย
ผักโหมนั่น
เก็บเอา
เอาใส่ผักโหมนั่นพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดน้ำใบยานาง บัดเทื่อนี้ โอ้ย กลิ่นหอมนั่นอลังการงานสร้างจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นเพิ่นหอมคักหอมแน่
เอาไว้ก่อนเนาะเอี่ยเนาะ
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ปุ้ย จะแม่นถึงคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นสันเป็นสันอยู่ เฮ้ย พุ่นน่ะ
เบิ่งที่เรา
พุ่นน่ะอุ้ย อันกำลังขับรถมาน้องบ้าน มาฮอดแล้วไปมาทำไม ฟ้าวมาเพิ่นว่า ใจสิขาดเพิ่นว่า
ใจสิขาดอีหลี
น้องเอ้ย ก็เลยว่าจังซี่แหละ เอี้ยพ่ออยากหายโตไปพุ่นละซั่นดอก โอ้ย จะแม่นคักเนาะ
ม่วนนำกันคือ
เอ้ย
สีมันต้อง พี่น้องจ๋า โอ้ย ข่อย
คันแม่นยามมื้อเช้านี่มันสะดุ้งหัวใจวายคักพ่อแม่พี่น้อง
วาย
แฮงเห็นนั่นดอกแค่จึงจะวายสั่นทดๆ ขับรถถืกทางบ่บุ อีหลีหั่นแหล้ว เอ้ย
ไล่เก็บย่อยๆ ไปเด้อ
ค่ะ ไล่มาค่ะพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เก็บของเจ้าโลดว่าติ
เอ้ย เจ้าสิไปไส เจ้าสิไป
ง่ายนะข่อยว่าติ
<laughs> เจ้าสิไปทางใดก็เรื่องของเจ้าไว้ เอ้ย พ่อแม่พี่น้อง วาย พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย จะแม่นงามหลาย อุ้ย เว้าบ่ออก มีแต่เฮ้ยกับเฮ้ยคันแข้ว
อันน้องพลอยว่าแม่จอยจะมาเหรอแม่ เออน่ะ ถ้าแม่จอยเห็นเห็ดแม่จอยต้องมา
แม่จอยน่ะดีดยิ่งกว่าหมาอีก
แม่ทำไมไม่เก็บเลยเพิ่นว่า
เออ
เลยว่า เดี๋ยวรอแม่จอยมา แม่จอยเขาไม่มาหรอก
ว้า <laughs> ลูกสาว ลูกสาวนี่ดูถูกผิด ดูแม่ผิดแล้ว
เราบ่รู้ เราบ่รู้
อันนี้ก็แห้งไปเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้แกงได้อยู่นี่จ้ะ
อุ้ยน่ะ น้อยๆ แล้วจ่งไว้ก่อนเนาะ
จะน้อยๆ จ่งไว้ก่อน เอานี่คือส่งแห้ง อันนี้แกงได้อยู่ดอก พูดแล้วโยนไปกระตา อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเบิ่งไงนี่ จังซี่นะเอาได้นี่ ดอกใหญ่ๆ นี่เอาได้ พ่อแม่พี่น้องจ้านี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ย เขาได้จังหล่นลงจังซี่
มีดตัดคักกว่าพ่อแม่พี่น้อง
คนเอื้อยน้องเด้อจ้ะ
เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีแต่แนวฟินๆ มาให้
มีแต่แนวฟินๆ มีแต่แนวตื่นเต้นมาให้เด้อเดี๋ยวนี้เด้อ โชคกำลังดี โชคกำลังเข้าข้าง พ่อแม่พี่น้องจ้า น้องเพิ่นได้จับได้อันใบโชคลาภใบเจ็ดแสกกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หมานคักหมานแน่
ได้เนาะ เขาได้สี่แสกห้าแสก เขาก็ยัง
เดี๋ยวจังมาเก็บเอาพ่อแม่พี่น้อง
เขาก็ว่าได้หลาย
แม่น
เจ็ดแสกว่าซั่นแหม
เจ็ดแสกพะนะ เจ้าน้ำโพดแล้ว ข่อยอยากได้จัก 10 แสกนี่ไว้ <laughs> 10 แสกคือสิคักเนาะ
คักแล้วเอื้อยเอ้ย
เอ้ย พาว่านายพ่อต้องไปใส่หิ้งพระเฮาไว้คือเก่าเนาะ
แม่น
น้องเพิ่นเก็บมาแล้ว น้องเพิ่นก็ไปใส่หิ้งพระไว้นำใหญ่พ่อแม่พี่น้องจ้า เอ้ย พู้นน่ะ งัดออกมาพู้นน่ะ เอ้ย เฮ้ย
คนพี่น้อง
คันแข้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพบักโม่บักแตง
น้องมาลืมหมวกลืมหยังเลย ตื่นเต้นหลาย
น้อง
ฮ้อนว่าซั่น เขาก็ใส่แล้ว ที่แรกใส่หมวก ทำท่าใส่หมวกอย่างดี
พู้นน่ะ
ข่อยถอดออกเลย ข่อยฮ้อน
เพิ่นร้อน เพิ่นร้อนล้น ใหญ่ๆ มาฮอดซา เพิ่นร้อนล้นพ่อแม่พี่น้องจ้า
ยามใดเราสิมาดอกน้อง
ดอกนั่นน่ะ
แม่จอยเพิ่นใกล้สิมาย่างทางนั้นก็ได้ ผู้นั้นเล่นติ๊กต็อกอยู่ บ่ได้สนใจนี่
เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แนมเบิ่งเห็ดให้เฮาบ่ล่ะ เฮาต้องไปเบิ่งเองเด้อเอื้อย
เดี๋ยวค่อยจังไปเบิ่งเอง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งัดออกมาเบิ่งแน่เบิ่งน้อง โอ้ พุ้นน่ะ
จ้ะ โอ้ย เอาเลยเอื้อย จัดเต็มไปเลย
เอ้ย จะแม่นเพิ่นคักหลาย
ตัวนี้เอาไว้เนาะเอื้อยเนาะ
เอาไว้โลด
แล้วอันนี้แล้ว เอาเฉพาะที่เพิ่นสมบูรณ์
อุ้ย พุ้นน่ะ
เพิ่นเป็นเสือ
วาย ได้กินเห็ดแซ่บเห็ดนัวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เก็บเฝ้ามาเก็บ
เอ้ย คักจะได้
อุ้ย บ่อยากให้ถือกาเพิ่นเนาะ มันก็อดถือบ่ได้
อดถือบ่ได้ มันก็ถือคือเก่าหั่นล่ะ
แม่น แล้วก็สิขึ้นไม้เฮาได้เก็บอีกคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ย
เบิ่งละบ่ลูก มันมีบ่ละลูก ดูหมดยัง ดูทั่วยังครับ
นะพ่อแม่
แต่ว่าขอนน่ะเพิ่นบ่เคยขึ้นดอกเอ้ย
บ่
แม่น เพิ่นบ่เคยขึ้น
ถ้าเบิ่งน้อง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
อ้ายเอี้ยจ้า
มาเบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่งพุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ เป็นสั้น เป็นสั้น เป็นตับ เป็นตับอยู่
ใส่ เอาสองอันมาเรียงใส่หา ดูสิถ่ายรูปให้
พ่อแม่พี่น้องจัดฉากก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องอดเอาก่อน
เรื่องจัดฉากนี่ขอให้บอก
เรื่องจัดฉากนี่ขอให้บอก
พุ้นน่ะ อยู่ทางใต้พุ้น อุ้ย สร้างแล้ว เราเหี่ยวแล้ว
พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย คักแท้เด้ พ่อแม่พี่น้อง
สอง สาม ย่างลูกสิเมือก็ย่างเมือเด้อ
เออ เพิ่นว่า เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หนูสิไปห้องน้ำ ก็ไปดิลูก กลับบ้านไปเลยเหรอลูก ไป เดินกลับนะครับ บ๊ายบายก่อน สวัสดีครับผม หล่อๆ ก่อน
บ๊ายบายลูกละ
เทิงของแม่จอย เทิงของแม่
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไปแล้ว
สายลาไปแล้ว วัยรุ่น
มาอยู่เป็นหมู่แม่ซื่อๆ แม่จอยมาเพิ่นก็เมือ
สุดยอดอีหลี
ไหว จะได้จังด่ากันละบัดนี้
<laughs>
พูดจาให้สุภาพนะลูก เหมือนได้เพิ่น
เรียน
ฟินบ่เอี้ย
เนื้อสุดยอดอีหลี
เอาให้เรา
จะแม่นมีความสุขหลาย พูดแล้ว ค่อยๆ เยาะ ค่อยๆ แยะ
ค่อยๆ ย่านถือ
ค่อยงัด ค่อยแงะเพิ่น
ย่านถือแกบเพิ่น <laughs> จ้ะพี่น้อง ค่อยๆ เก็บเอาจังซี่เนาะเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเบิ่ง
แม่น
เนี่ยลักษณะเห็ดเพิ่น
นี่
เราอันเขาเจ้ามายางเนาะ เจ้ามายางออกกำลังกายย่างป่าพี่น้อง แพทย์ฮ้องตายอยู่ผู้เดียว
คือจังสุดนั่นพ่อเห็ดอยู่ทั้งอัน อยู่ทั้งต้นไม้ ว้าย ว้าย ผัวกับเมียเขาเจ้าย่างมา ถ้าเป็นหยังว่าซั่น เป็นหยังว่าซั่น บ่ ฉันเอิ้นใส่หมู่ฉันเพิ่นว่า ฉันเห็นเห็ดเพิ่นว่า เขาเจ้าเลยสิหัวใจวายตาย
ประกันฮ้อง ประกันฮ้อง
เงือดไหล
ถ่ายเทิงถ่ายเทิงกรีดเทิงฮ้อง
เอ้ย
ผู้ใดสิมาอดได้ก็อดเด้อพี่น้อง
ว้าย
บ่อดเด้อ เห็นจักรอบจักรอบแพทก็ตื่นเต้นและดีใจ มันเป็นหยังที่บอกบ่ถืกเด้อจ้ะเด้อ
มันเป็น
แม่น
ฟีลที่บอกบ่ถืกอีหลี
แล้วเปื้อน
จอยนี่เห็น จอยเห็น จอยนี่อึ้งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อึ้ง อึ้งคักอึ้งแน่ พ่ออยากเอาอันหอบหมอนหอบสาดมานอนพู้นแล้ว เฝ้าอยู่นี่แล้ว
เห็ดเก่าก็กินบ่ทันได้เบิดในช่องฟรีซ หอมสิเบิดแล้วล่ะ สิได้กิน
มันใกล้สิหมดแล้ว เห็ดนางรมมัน
แม่น
แต่ว่าเห็ดอย่างอื่นนั่น
แต่อย่างอื่นก็ยังอยู่
ยังอยู่ อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ
ถ่ายในกระต่ายเพิ่นมื้อนี้เอี้ย
ว้าย กระต่ายอีน้อง
ยังบ่ทันได้เบิดถอนเด้
พุ้นน่ะ กระต่ายอีน้องนี่ ว้าย มีแต่ดอกงามๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า กระต่ายอีพี่ก็งามคือกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย เลิศเลิศเพอร์เฟกต์ ว้าย จะแม่นฟินคักหลาย ขอฮ้องจะคักจะบาดซะเถาะ
ไปเล่มเล่ม
ไปเล่มมันทางนี้กัน
ไป พุ่นน่ะ ฟังพุ่นทางใต้เห็นบ่ แนมไปน่ะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เดี๋ยวเล็มเอาดอกใหญ่ๆ หม่องนี้กัน
เอาเร็วอะ
หม่องใดดอกใหญ่ๆ ก็สิเล็มเอาพ่อแม่พี่น้องจ้า
ถ้ามันพอเก็บได้ก็เก็บไปโลด เพราะว่าหยังมัน
ส่ำนี้ละกำลังเก็บอัน <coughs> ไปใส่แกงหน่อไม้แซ่บพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้า
เฮ้ย พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
กำลังอ่อนๆ
เอ้ย ดอกละคำ
เอาไว้พุ่นเนาะ
เอาไว้ เอาไว้ ดอกละคำละคำพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า
เอากระต่าเข้าไปใกล้
พุ่นแล้ว เหี่ยใส่กระต่านะ
อุ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เราสิเฮ็ดวิธีการ
พุ่น อุ้ย พุ่นน่ะ กลับมาทางนี้ก็พักลงพ่อแม่พี่น้อง พักลง พักลง พุ่นน่ะ เว้ย
งามคัก
พุ่นน่ะ
อ่อนซ้อน
คันเขียว ว้าย
ไปเด้อ แม่น้องมาเล่ม
ไป ไป ไปจ้ะ
จักหน่อย
แค่นี้ก็เลิศเลอเพอร์เฟกต์แล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่เป็นตับเป็นตับอยู่นี่
นี่เบิ่งพี่น้องงามครับ
พุ่นน่ะ
นี่ขนาดเพิ่นเหี่ยวได้นี่ ฝน เพิ่นขาดฝนไง ขนาดเราเหี่ยวขาดฝนได้นี่
โอ้ พุ่นน่ะ เสื้อเพิ่นปิดไว้ ไม้แตกไม้หักออกมา
นี่ห้อย ห้อยทากกินไปบักอย่างหลาย
ทากก็พอทาก
ทากกินแต่กวางบ่กิน กวางนอนเฝ้าบ่กิน กวางเพิ่นบ่กินเด้ คันเรากัดซิดเล่นเรากัดอยู่
โอ้
แม่น
เพื่อความ
เรานอนเฝ้าอยู่ปีนั่นน่ะแพท เรานอนเฝ้าอีหลี เห็นเต็ม เรานอนอยู่ข้างๆ เราก็บ่กิน เพิ่นบ่กิน
เอ๊ะ เจ้าหน้าสิได้ซื้อไอติมไม่กินดอกสันกวางนี่
เรากินไอติมบ่
บ่ <laughs> น้องก็ได้ <laughs> เรากินไอติมบ่
โอ้ย นี่จะเป็นทากใหญ่เอ้ย
เอ้ย
พี่น่ะ อ่อนๆ หม่องนี้อ่อนๆ มาเอาพี่เด้อ
จ้า เดี๋ยวไปเอา
สุดยอดเลย เดี๋ยวให้เรามาเก็บให้
โอ้โห คักอีหลี คักอีหลี
นี่ๆ มาเอาข้าง
พุ่นน่ะ เปลี่ยนแน่นอน มันยังหลายอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้จ้า เอาไว้
เอาไว้
โอ้โห แม่เจ้าประคุณลุนช่อง โพดโพบักโม่บักแตง
ว้าดใหญ่ ว้าด พวงนั่นทางใต้นั่นแหม
ใช่
นี่ๆๆๆ นั่นน่ะ ใช่ เห็นอยู่นั่นน่ะ เอา นั่นน่ะ ใช่ พวงเป็นพวงเลยทางใต้นั่นน่ะ เจ้าก้มซองเท่านั้นน่ะ เห็นบ่
โอ้ย พุ่นน่ะ อีพ่ออีแม่ข่อย
เห็ด เห็ด
เพียอยู่ใต้ขอนพี่น่ะ
เออ เอาออกเพิ่นเบิ่งดู
โอ้ย มันตกมาทางพี่
บ่ ไปงัดเอา
มางัดทั้งงัดขอนทั้งข้างล่างพี่ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย หัวหักหัวขวม เฮ้ย โอ้ย แมน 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 น้องแมน
เลือดมันบ่ได้กินเหล้า เอาแล้วสดไหม
พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกใหญ่ไว้ดอกนี่น้อง โอ้
เดี๋ยวค่ะเบิ่งนำคุณเอ็นจอยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เป็นแผงเลย
ไปคะ
นึกว่าฝาบ้านพุ้นน่ะ
ว้าย
พุ้นน่ะ <laughs> นึกว่าฝาบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย เลิศเลิศเลิศ อลังการงานสร้าง อี คัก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  พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลาย แต่แม่นเลิศหลาย ไป ไป ปีนั้น ขอนข้ามไปอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้ามไปข้ามมาอีกละ
ค่อยๆ เก็บเพราะว่าอะไร
ข้ามไปข้ามมาเพื่อความเพลิดเพลินพ่อแม่พี่น้องจ้า
เอามันอยู่ในขอน
พ่อแม่พี่น้องสิได้ฟินฟินเฟินเฟินนำกัน
นั่นน่ะ
อุ้ย
งามกระโดดเก็บเอา
ว้าย <laughs> เสียงขึ้น แม่มันนี่ฟังทางพุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ
สับลาบคือกัน
อุ้ย แม่มันอยู่ใต้คอนมันเอา ไปจังได๋ <laughs> โอ้ย
เป็นตับๆ อยู่หั่นน่ะ
เอ้ย
เอาทีละช็อตบ่เป็นหยัง
แม่นอยู่ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
กินเนาะ
เอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย แกะหัก แกะออกมาง่ายขนาดพุ้นน่ะ
ง่าย เพราะว่าเราเตรียมตัวสิลุกแล้ว
พุ้นน่ะ เพิ่นเตรียมตัวสิเมือบ้านนำพวกเขาแล้วว่าซั่นเถาะ
แล้วว่า คันหมู่เจ้ามาช้ากว่านี้อีก 2 มื้อเรียบ
เอ้ย พุ้นน่ะ
ถากเล่นเบิดเลย
ถากเสริญ ถากสันสัน ถากกินซะแล้ว
แล้วก็ถ้าฝนบ่มาเพิ่นก็สิแห้งเหี่ยวไปคือตัวนั้น
แม่นอยู่
แห้งเหี่ยวไป
โอ้โห
กำลังสดๆ งามๆ เนาะ
แม่น สุดยอดอีหลี เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เฮ้ย จะแม่นเจ้าเนาะ โอ้ย นอนแซ่บนอนหลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีความสุขหลาย <laughs> เฮ็ดให้เอื้อยตื่นเต้นยามมื้อแลง เอื้อยกะตะบะแตก พ่อแม่พี่น้อง บึงรถมาอย่างแรงเลย บ่มีการเบรกหยัง
ตัวนี้บ่เอา
เฮ้ย
เหี่ยวแล้ว ไม่เอาจ้ะ ไม่เอา
สุดยอดอีหลี
ไปเก็บตัวน่ะ เดี๋ยวรอบจอยไปเก็บกินเหมือนกัน
พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ ตับเป็นตับอยู่ วาสนาซาตาขานผู้ขาน้อย <laughs> คิดฮอดอ้ายพรศักดิ์ขึ้นมาทันทีเลยเด้เนี่ย แม่นส่ำใด
สาวจันทร์
พุ้นน่ะจ้ะ
แฟนแล้วเขาก็ลืม เขาลืมร่างกายสาวจันทร์เชยชม สิ้น
ความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันทร์คำควรสกตม อ้าว มันผู้ใดล่ะร้องผิดร้องถูกนะ
น้องนี่ละ บ่เคยถือคีย์นำเขา
<laughs> สาวจันทร์คำควรโศกตม เขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลา ยามเขาป่า แม่มันเป็นกลุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
แม่นทั้งเบิดเลยนี่ แต่ว่าคือสิบ่ขึ้นน่ะ เพิ่นถือห้อยห้อยเขาเจ้า
โอ้ย พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ตับอยู่เลยนะ
พุ้นน่ะ
เนี่ย ฟังคุณนะ น่ะ จุดสุดท้ายที่น่าสิไปเอา
แม่มัน สมาคักมาแน่แท้ โพดโพอลังการงานสร้าง
ฟังเสียงผู้ลงทุนเด้อพี่น้อง
<laughs> อย่าใส่เป็นจังสั่น อย่ามาสมงึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงักพุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักจัก
จักบาทนี่เด้อ
ตึงตึงตึง ถ่ายไปนะ กรุณาลงหน้าปกด้วย
โอ้ ทะเลาะกับไอ้ยู่อยู่ <laughs> ไอ้เล่าน่ะ อ้ายเล่าน่ะเฮ็ดแบบว่าแปลกประหลาด อันขัดขืนจอยคือหยังนี่เด้พ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลยน้อง เก็บ เก็บ โอ้โห นี่แหละแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่ผักกัน ผักตำนินเฮาว่าสิจัดให้คักๆ บ่เทนวาย
แซ่บเลย
อุ้ย พุ้นน่ะ เป็นตับ เป็นตับ เป็นสัตว์อยู่
เห็ดหน้านี่ก็จะออกสีนี่ แต่ว่าหน้าหนาวเพิ่นจะออกเป็นสีคล้ำๆ หน่อยๆ นึง
แม่นอยู่ เพิ่นเย็น
เพิ่นเย็น <laughs> เราเย็นซะแล้วล่ะ
อันประเทศนี้แทนที่ถืกแดดนี่สีแหละ อันถืกหิมะนี่สีขาว กลับกันพ่อแม่พี่น้องจ้า
แปลกไหมล่ะ
เออ
สีขาวเพิ่นนี่งามจูนพูนเนาะเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเจ้าค่อยไปเก็บตอนนั้น อันนี้ค่อยให้บักหลามันตัดเบิดแล้ว
อันใด
สีขาวนี่หลานชายจะตัด แต่ก็คล้ายๆ กันเนาะมึง
คล้ายๆ กันนั่นล่ะ
นี่จะเป็นงามเฮ้ย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีดก่อน มีดก่อน
จงไว้ให้เด้อ
พู้น เอ้ย เบิ่ง พวกเจ้าคิดว่าจั่งใดกับน้องข่อย
เก็บด้วยกันสิ ว่าซั่น แม่น่ะข่อยฟาดเรียบนะ แม่เก็บหมดเลยนะ ได้เพิ่น
หัวแล้วค่อยฟาดเรียบนะน้องข่อยว่า
ข่อยฟาดเรียบ ถ้าข่อยไม่รอเจ้าข่อยฟาดเรียบหมดเลย
เออ
พี่น้องเชื่อบ่ ขับรถผ่านมาแล้วมาเห็น ไปหาลูก อีหล่าหนูฟ้าวเฮ็ดให้แม่ได้บ่ แม่สิโทร ฟ้าวโทรไปบอกแม่จอยส่งรูปไปให้ลาวเบิ่งได้ กลับไปถ่ายรูปเพิ่นว่า
ป๊าดติ
บัดนี้ใจแพทน่ะเป็นแบบว่าพี่น้อง ใจแพทบ่อยู่กับเนื้อกับโต เชื่อบ่ แพทให้น้องบอลขับรถให้ลูก ไปนั่งเฝ้าเห็ดไว้ ข้อยย้านเด็กน้อยมาตีเล่น
ว้าย อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ
โอ้ย พี่น้อง
ตับเป็นตับเป็นตับ โอ้ย สมัครคักมาแน่แท้พุ้นน่ะ
เฮ้ย
คักเนาะ
เย็นจ่อยๆ เนาะ งามคัก อันนั้นให้เราใหญ่เนาะ นั่นน่ะ
อันบ่เอา อันนั้นบ่เอา พุ้นแหละ
เอาไปเอาฟังพุ้นไป
สวยยิ่งเด้บัดเทื่อนี้ เฮ้ย คักจะได้สวยนะ แม่มันนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พวกเจ้าเห็นบ่น่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ สองกะตา ว้าย อันนี้ปล่อยเพิ่นไว้พ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ปล่อยเพิ่นไว้
แม่นเฮาว่าเพิ่นกินไปเบิดแล้วก็ซ่างเพิ่น เฮาได้เก็บแล้ว
แม่น เฮาได้เก็บแล้ว พี่น่ะ จะแม่นคักหลาย
ได้ฟินแล้ว ซ้ำนี่ก็ภูมิใจนอนหลับแล้วนะเอง
เลิศเลิศ เพอร์เฟกต์ อลังการงานสร้างพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปไปข้ามไปบัดนี้
เอาอยู่บ่น่ะ
จะเอาบ่ล่ะน้อง
แล้วแต่แล้ว อันนี้เพิ่นยิงแล้ว
เออ เพิ่นยิงแล้ว เอา เพิ่นได้หลายแล้ว เพิ่นทำท่ายิงเอื้อยน้องก็ได้
หลายแล้ว
แต่ว่าน้องเอื้อยนี่สิจกก่อนแล้วน้องเอ้ย
โลดเอื้อย
พุ้นน่ะ
พ่อแม่พี่น้อง อันนี้สีออกเหลืองๆ จักหน่อย
ใส่
เนี่ย
บ่แม่น
มาเบิ่งทาง
บ่แม่นมันอันนั้นเป็นอันทองติ โอ้ พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้อง ไปไป สิพาไปทางพุ้นเด้อบัดเทื่อนี้ ไปทางใด
ก้มมาหันก็ได้ เนี่ยจะตาไว้จ้ะ
ฟังบ่ได้เด้กะตานี่ หวงสุดๆ เลยบัดเทื่อนี้
<laughs>
หวงกะตาพ่อแม่พี่น้อง คันได้เว้าในเรื่องจัด เรื่องเว้าตลกนี่มันมาทันทีเลยเด้ มากับปั๊บกับแปบแล้วมันมาทันทีเลยแบบว่า
มัน เฮาบ่ได้ดัดจริตเด้
บ่ มันมาอัตโนมัติพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่าคนมันม่วนอยู่แล้วอะนะจ้า
มันม่วน
คนเขามักม่วน คนเขาเว้าหยังเขาก็ตลกพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ได้มาอีหยังมากมายก่ายกอง ขอแต่ว่าคิดอย่างเดียวว่าเฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องจั่งสิม่วนจั่งสิฟินนำพวกเฮาซั่นเด้ เดี๋ยวนี้แม่นบ่น้อง
แม่นจ้ะ
นี่แหละเรื่องเดียวที่คิดนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
คิดว่าแนวใดสิหาแนวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ม่วน
ได้เบิ่งได้ชม
แม่นสีเหลืองบ่ละเอียด
มันออกข้ามๆ สีเหลือง
สีข้ามๆ มันใส่เป็นน้ำเปลือกไม้อยู่
แม่น
สีเดียวกันนี่ล่ะ
สีเดียวกัน เพราะว่ามัน
กันนี่ล่ะ
แต่ว่าซองบ่ข้างพุ่นนึกว่าอัน
แม่น นึกว่าเหลืองทอง
นึกว่าเหลืองทอง
อยากเก็บเนาะ สีเหลืองทองแบบเหลือง
เออ คือของเขาเจ้าหั่นน่ะ จะแม่นโพดโพ
สักมื้อหนึ่งอาจจะพ้อเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นไปเกิดในต้นอีหยัง แต่ว่าเพิ่นไปเกิดอยู่ในต้นแบบใดเฮาก็บ่รู้
แม่นอยู่
แต่ว่าเมือง DENMARK เขามีบ่ ประเทศ DENMARK
ก็สิยากอยู่ดอก มีหรือบ่มีนะ
มีบ่มีก็มาลุ้นนำกัน มาสิช่วยหา โอ๊ย จะแม่นเพิ่น
ลืมใส่น้อง ย่านน้องลำบาก <laughs> ว้าย พ่อแม่พี่น้อง
น้องก็นั่งฟอยอยู่แวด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 อยู่ นั่งเว้า คันได้เว้านะลิงหลับ
ลิงหลับ พ่อแม่พี่น้อง เอื้อยก็สิง้อยลงคอนคือกันแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า
คันได้เว้าแล้วอีหลีพี่น้องหยุดไม่อยู่
เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่อะไรก็เป็นกำลังใจให้มาดามเห็ดมัสลูม และก็ Enjoy Lifestyle in Denmark ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
สองคู่หูคู่ห้า
จ้าสองพี่น้องสองนามสกุล
อยากเฮ่อยากห้ามาช่องสองช่องนี้นะจ๊ะ
แม่นจ้ะ
รับรองได้ความสุขแล้วก็คลายเครียดคลายเหงาไปเต็มๆจ้ะ
แม่นจ้ะ
สาระไม่ค่อยมี
แต่ว่าฮานี่เยอะพ่อแม่พี่น้องเรื่องฮานี่หลายคักหลายแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ขำๆนะจ๊ะเนาะ
<coughs> อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของแยกกันน้องนะจ้ะเด้อ
จ้ะ
ไปแล้วพุ่นนะพุ่นนะ
ไปแล้วค่ะรักนะจุ๊บๆจ้ะไปดูเห็ดสวยๆนะจ๊ะเด้อ
รักนะจุ๊บๆพุ่นนะว้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเห็ดปี 2010 ปี 64เฮาได้เก็บยังเห็ดปีนี้
ยังเห็ดนางรมมันบ่ได้เก็บเทื่อบ่แม่นบ่
แม่น
บ่ได้เก็บเทื่อนี่ละเทื่อแรกนี่ละนี่ละ
มาแล้วจ้ะมาแล้ว
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้วมาแล้วคลอดแล้ว
คลอดแล้วจ้ะได้เก็บก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกเลิศเลอ perfect พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ดีต่อใจ
เอ้ย
เบิ่งจ้ะขนาดช็อกพ่อแม่พี่น้องมึงแค่ลืมหมวกลืมดีนะมันลืมทาสีปากปากแจ่มไว้ก่อนเนี่ยก็แจ่มไปแล้วเบาดูแล้ว
ไปไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ